สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ YouTube ทั้งหลายครับ ผมต้องคนบ้าไร้ใจ ก็อยากจะออกมา เอ่อในกรณีที่เสี่ยเจียงนะฮะ มีคำสั่งให้ เอ่อฟ้องศาล เกี่ยวกับ The Fast เจ็ด เอ่อเสี่ยครับผมอยากจะแจ้งอย่างนี้ฮะ ว่า ในกรณีที่เสี่ยเนี่ย ออกมาบอก นู่นนี่นั่น เอกสารประกอบทั้งหมด ผมตอบแทนคนไทยได้ทั้งประเทศเลยว่า เสี่ยถูกครับเสี่ยไม่ผิดหรอก นะฮะ แต่เสี่ยพลาดครับ พลาดตรงไหนรู้ไหมฮะ คือเสี่ยพลาดตรงที่เสือกไปรู้ว่าไอ้เจ้าโทนี่จาเนี่ย จะไปถ่ายทำเรื่อง The Fast เจ็ด ก่อนปีห้าแปด แต่ เสี่ย ไม่ฟ้องศาลเลยอ่ะ เสี่ยมาหักพ้าด้วยเข่า ด้วยมา ฟ้องศาลให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ก่อนหนังจะฉายไม่ถึงอาทิตย์ คนไทยรับไม่ได้ตรงนี้หรอครับ อยากดู The Fast เจ็ด ครับ ไม่ได้ดูจาพนมครับ นะครับ ขอบคุณครับก็ สิ่งที่อยากจะแจ้งมีเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย